เอาเลยดำเลยครับท่านรองดำเลย ดำเลยครับดำเลยนี่นะครับดำ <laughs> เดี๋ยวจะรู้นะครับว่าตอนนี้ใครที่พูดแบบนี้นะครับ ผมเผาถ่านได้มากกว่านั้นอีกจริงๆ ผมไม่ซีเรียสเลยนะครับอย่ามาทำแบบนี้เราค้าขายกันแต่สวัสดีครับสวัสดีครับพบกับจ่าบอยเจบีนะครับผมวันนี้พามาเดินเล่นในสวนนะครับสเลเต ปาร์ค เดี๋ยวผมจะเล่าอะไรให้พี่น้องฟังนะครับที่มาของคำว่า โทษทีครับพอดีรถ10 ล้อขนไม้มาส่งโทรมาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังพอดีว่าเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวาน ผมกำลังยุ่งอยู่เนาะก็เลยคุยกับนักข่าวด้วย ทีมงานผมตัดไม้อยู่ที่กาฬสินธุ์โทรมาว่าจ้าพอดีจะส่งไม้ที่บ้านจาแถวบ้านจานะครับเมื่อวานผมยังอยู่กรุงเทพอยู่นะครับแถวๆนั้นแหละผมขออนุญาตไม่เอ่ยนะเดี๋ยวเสียหาย เขาบอกว่าเดี๋ยวจาลองเช็คดูนะว่าเขาซื้อขายยังไงเท่าไหร่อะไรไงนะพอดีจะมันอยู่ใกล้บ้านจาพอดีผมก็เลย เอาเบอร์โทรจากทีมงานนะครับโทรไปหาเขา ผมก็โทรสวัสดีครับพี่ลงไม้ใช่ไหมครับพี่พอดีอยู่ใกล้ๆบ้านผมพอดีผมก็บอกงี้นะเขาถามว่า ใครอ่ะ ผมจ่าบอยครับพี่ เขาก็หัวเราะแล้วก็วางสายไปเลยอ้าว บังเอิญว่าผมติดสายกับนักข่าวอยู่ก็เลยไม่ได้โทรกลับไปนะครับสักพักหนึ่งนะครับทีมงานผมโทรมานะครับพูดเรื่องเกี่ยวกับว่า รองเป็นถึงรองสารวัตรไม่อยากลดตัวลงมาคุยกับจ่าเดี๋ยวลองมาฟังกันนะครับอันนี้ผมไม่ ได้อุปโลกขึ้นมานะครับนี่คือทีมงานผมพูดมาเองนะครับเดี๋ยวฟังกันนะครับผม เดี๋ยว วันนี้เดินชมสวนไปด้วยนะครับ กำลังทำสวยงามเลยนะครับ
ฮัลโหลครับผม
ใช่
ครับผม
พอดีผมกำลัง อัดคลิปรายการอยู่เดี๋ยวเมื่อวานพอดีว่าผมฟังไม่ถนัดเท่าไหร่ลองเล่าให้ฟังที่มันเป็นยังไง ไอ้ที่ว่าเขา
มันอันนี้
ผมคืออย่างนี้เมื่อวานหลังจากที่พี่ให้เบอร์โทรมาใช่ไหมผมก็โทรกลับไปปุ๊บเสร็จผมก็เขาก็ถามว่า
ครับผม
ผมก็บอกว่าใช่ลงไม้ไหมครับแต่พอดีอยู่แถวบ้านผม ผมยังไม่กลับ
ครับ
ผมจะเข้าไปถามราคาว่าอะไรยังไงเขาถามว่าใครอ่ะผมบอกว่าจ่าบอยครับเขาก็หัวเราะแล้วก็วางสายไปเลยบังเอิญผมติดสายนักข่าวอยู่ก็เลยไม่ได้คุย พี่โทรกลับไปว่าไง
ผมโทรกลับไปบอกว่าเห็นพี่จ่า เห็นจ่าโทรไปหาตกลงที่ว่าราคาไม้กันหรือยังครับ เขาก็ว่า โทรมาแล้วแต่ทาง นี้เขาไม่สะดวกคุยเพราะว่าต้องให้ทางนู้นโทรมาเพราะว่า
อืม อืม
ระดับเขา เป็นรอง ท่านรองเขาไม่คุยอย่างเขาไม่โทรไปหาจ่าหรอกให้จ่าโทรมาหาเขา
แล้ว
เขาไม่คุยหรอกครับ ผมก็บอกว่า เอาแล้วถ้าตกลงซื้อขายกันแบบนี้ ถ้าเลือกยศถาบรรดาศักดิ์
อ่า
เจ้านายไม่โทรคุยกับจ่าให้จ่าโทรหา
อ่า
มันจะรู้เรื่องกันเหรอครับผมก็ว่า ครับถ้าอย่างนั้นทำธุรกิจแบบนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ
<laughs>
ถ้าเลือกทำธุรกิจแบบเลือกยศถาบรรดาศักดิ์อย่างนี้
รองอะไรพี่รองผู้กำกับหรือรองสารวัตรหรือรองอะไร
เพราะว่ารองผู้กำกับ
อ๋อรองผู้กำกับรองผู้กำกับ
นะครับ รองผู้กำกับ
<laughs> ท่านรองผู้กำกับครับผมไม่เอ่ยนะตรงไหนนะแต่ขออนุญาตนิดนึงผมก็ให้เกียรติท่านนะ ผมแต่ว่ารู้ว่าแถวบ้านผมอ่ะบ้านผมอยู่ไหนก็ไม่รู้ <laughs> ลองดูเองอันนี้ผมไม่ได้อาจารย์แต่ว่ามันไม่ควรนะครับคนเหมือนกันมีศักดิ์ศรีเหมือนกันผมไม่ใช่จ่ากระจอกกระจอกอย่างที่คุณคิดนะครับ ยังไม่รู้จักผมเลยแต่คุณมาพูดอย่างนั้นน่ะให้ประชาชนตัดสินแล้วกันเนาะพี่ชัยเนาะ
ครับ
ว่ายังไงแต่เราไม่เอ่ยเราให้เกียรติเขา
เมียเขาว่าเขาไม่ระดับท่านรองเขาไม่โทรหาจ่าหรอกถ้าอยากให้นั่นให้จ่าโทรมาหาก็อย่างนี้
อ่ะ อ้าว แล้วที่ผมโทรไปอ่ะทำไมเขาวางสายผมอ่ะใช่ป่ะ
นั่นแหละครับ
ผมก็บอกแนะนำตัวแล้วผมจ่าบอยครับอ่ะ วางคนละคนเหมือนกับว่าจ่าบอยแล้วก็วางหูไปเลย หมายความว่าไงค้าขายอันนี้ <laughs> ไอเราอ่ะ
แล้วทำธุรกิจอย่างนี้มันก็ไม่ใช่ครับเพราะว่าเรานะทำธุรกิจไม่ต้องเลือกยศถาบรรดาศักดิ์ครับผมคือยังไงเราก็เสมอภาพกันหมด
แล้วไอเรา ใช่
เราเป็นสามัญชนคนธรรมดาก็ไม่กล้าเอาของไปขายให้หรอกครับถ้าอย่างนี้เพราะว่า ครับ
ผมคิดว่าผมมาเก็บสวยเหมือนเขาหรือเปล่า <laughs> ไอ้สัตว์ <laughs> ผมท่านรองครับรองอะไรนะผมไม่รู้นะผมไม่ได้มาเก็บสวยนะครับผมมาขายของให้ท่านนะครับผมมีไม้ครับ ผมตัดไม้ยางพาราที่กาฬสินธุ์เนี่ยอุตส่าห์แบกสังขารจะไปส่งให้ท่าน ตอนนี้ผมไม่ส่งแล้วนะครับพี่น้องเดี๋ยวสักพักหนึ่งผมจะทำอะไรให้ดูว่าไม้คันเนี้ยผมทำอะไรนะครับต้องขอบคุณพี่ชัยด้วยนะครับที่ดูแลหน้างานให้ผม <laughs> ผมเองก็ไม่ได้ค่อยได้ไปเดี๋ยวผมเคลียร์งานที่เมืองสวงสักวันสองวันก่อนเดี๋ยวจะไปกาฬสินธุ์ไปเจอกัน
ครับผม ครับผม ครับผมครับครับ
แต่เมื่อวานรู้สึกหนักกว่านี้นะพี่เนาะเราซอฟๆไปไม่เป็นไร
โอ้สุดยอดสุดยอดครับ
<laughs> ใส่หนักกว่านี้ใช่ไหมเมื่อวานอ่ะใช่ป่ะ
ครับโอ้สารพัดอย่างครับ ครับ
จริงๆก็ไม่คำนี้ท่านรองไม่ได้พูดเองเนาะพี่เนาะ
ก็ ครับไม่ได้พูด
แต่เมีย
ภรรยาเขาเป็นคน
ภรรยาเขาพูด
ครับ ครับผม
ระดับเป็นถึงท่านรองนะเขาไม่ลดตัวลงมาคุยกับจ่าหรอกนะครับท่านรองครับผมโทรหาท่านก่อนนะครับ
ครับ
แล้วผมก็ไม่ได้คิดว่าผมจะมาขอสวยท่านนะครับผมมาขายของให้ท่านมาทำกำไรให้ท่านทำไมท่านต้องมาทำแบบนี้ด้วย นะครับท่านไม่ผิดหรอก <laughs> นะแต่คุณศรีภรรยาท่านเมื่อเช้าเขาโทรมาไหมเมื่อเช้าโทรมาเอาไม้เหรอ
เขาโทรติดต่อมาแต่ผมบอกว่าอ๋อพอดีผม <coughs> กำลังขึ้นอยู่ผมยังไม่สะดวกแต่ผมขึ้นเสร็จเดี๋ยวผมจะไปลงที่ไหนเดี๋ยวผมบอกอีกทีหนึ่งครับ
เดี๋ยวพอเราขึ้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกเขาเองว่าลงที่ไหน
ครับผม
<laughs> เดี๋ยวทำคลิปให้นะเดี๋ยวจะรู้นะครับว่าตอนนี้ใครที่พูดแบบนี้นะครับ ผมเผาถ่านได้มากกว่านั้นอีกจริงๆ ผมไม่ซีเรียสเลยนะครับอย่ามาทำแบบนี้เราค้าขายกันถ้าคุณคิดว่าคุณจะเป็นพ่อค้านะครับมาเลือกชั้นวรรณะผม จ่ามันกระจอกขนาดนั้นเชียวเหรอวะฮะ มันต้อยมันต่ำต้อยแค่นั้นขนาดนั้นเชียวเหรอ คนเราคิดกันแบบนี้เหรอครับพวกคุณคิดกันแบบนี้ไหม็
นั่นแหละครับ เพราะว่าเป นจ่าตำรวจหรือเป็นจ่าทหารบอกว่าจ่าทหารครับบอกอย่างนี้ ครับ เป็นจ่าทหารครับเพราะว่า
แล้วก็บอกค่ายอยู่ใกล้บ้านใกล้บ้านท่านนั่นแหละบอกใช่ไหม
ผมก็บอกว่าแกก็อยู่ตรงนั้นแหละอยู่ใกล้ๆคุณนายนั่นแหละผมก็ว่างี้
ครับ
ผมก็พูดไปเหมือนลักษณะว่าก็คุยให้เขาฟังว่าผมก็ต้องการให้จ่าเขาเป็นคน
พี่เคลียร์
เปิดออเดอร์เองผมจะได้ไปส่งให้ผมว่าอย่างนี้
ครับ
ก็ถามผมว่าจ่าตำรวจหรือจ่าทหารผมบอกว่าจ่าทหารครับ ก็บอกว่าต้องให้จ่าโทรมาไม่ท่านรองเขาไม่โทรไปหาหรอกต้องให้จ่าโทรมาหาท่านรอง พอเขาว่า
ก็แสดงก็วันนั้นน่ะวันที่ผมโทรไปเนี่ยผมได้ยินเสียงคุณนายอยู่ข้างๆอยู่นะคือท่านรองเป็นคนรับนะท่านรองเป็นคนรับเองแล้วก็
นั่นแหละครับ ครับ
จ่าบอยเหมือนกับโยนโทรศัพท์ไปให้เจ๊อะไรประมาณนี้แล้วก็ตัดสายไปเลย ผมบังเอิญก็ยุ่งๆอยู่เมื่อวานนักข่าวโทรมาเอาข่าวไงก็เลย ไม่ได้โทรกลับก็เลยลืมไปเลยเป็นพี่โทรมานั่นแหละ
มันก็ผมบอกว่า ผมไปขายไม้นะครับผมว่าผมไม่นึกว่าจะเลือกยศถาบรรดาศักดิ์ตรงนี้จะซื้อขายกันแบบนี้ก็ไม่ใช่แล้วผมว่าครับ
พี่เดี๋ยว
ในสิ่งที่ทำ
บอกให้พี่ชัย
ครับ
รถคันนั้นน่ะไอ้ไม้ทั้งคันน่ะผมคำนวณแล้วมันถ้า16 ตันนะมันก็ได้20,000 กว่าบาทนี่มาดูต้นพยุงผมเนี่ยต้นละ500,000เนี่ยผมตัดกิ่งทิ้งเนี่ย
ครับ
<laughs> พวกพี่น้องผมไม่ได้อวดนะครับแต่ว่ามันไม่ควรนะครับพี่น้องไม่ควรที่จะเอาแบบนั้นมาเบ่งกันน่ะมันยกชั้นวรรณะผมจะบอกให้นะครับ
ครับ
ไม้ต้นละ 4-5 แสนเนี่ยผมตัดกิ่งทิ้งเนี่ยไปเผาถ่านทิ้งเลยแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย นี่มาดูเอานี่ ไม้แต่ละต้นผมเนี่ยแพงกว่ารถ10 ล้อคันหนึ่งนะไอ ไม่ใช่หมายถึงว่าใส่คัน10 ล้อคันหนึ่งได้นะครับพี่น้องนี่ต้นไม้ต้นหนึ่งนะครับเนี่ยอันนั้นก็ต้นละ 3-4 หมื่น ดูเขาทำดูเขาพูดกับผมเนี่ยมันไม่น่าไม่ควรจะเป็นอย่างนี้ ครับบางทีผมก็คันแค้วนะพี่น้อง <laughs> ค้าขาย ต้องตัดทิ้งเรื่องไอ้ยศถาบรรดาศักดิ์อ่ะผมเองอธิบายพี่น้องฟังก่อนนะครับว่าผมแม้จะลาออกแล้วผมไม่ได้ถูกไล่ออกนะครับยศยังติดตัวผมอยู่นะครับรถพระราชทานมาผมยังติดตัวผมอยู่ยังใช้จ่าบอยตลอดชีวิตจนถึงวันผมตายครับยกเว้นว่าผมไปทำผิดแล้วโดนไล่ออกเนี่ยเขาถอดยศอันนี้ไม่ได้ถอดนะครับผมลาออกเรียนให้พี่น้องทราบว่าผมยังใช้คำว่าจ่าบอยได้เหมือนเดิมแต่ผมจะใช้แต่ไม่มีสิทธิอะไรต่างที่จะไปเกี่ยวกับทางราชการเขานะครับก็ยังเป็นกำลังพลสำรองอยู่ นะครับพี่น้องก็ฝากไว้ตรงนี้ <laughs> โอเคเดี๋ยวยังไงผมจะหลังจากนี้ไปเดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดูนะครับผมติดตามนะครับพี่น้องขอบคุณครับพี่ใจ
ครับสวัสดีครับผมครับ
ครับครับเจริญพรเจริญพร นี่แหละครับมาแล้วครับ รถที่จะไปส่งท่านรองนะครับ ไม่ต้องไปถึงท่านรองแล้วครับถึงท่านจ่านี่เลยครับ พุ่งมาเลยพุ่งเลยพุ่งเลย เอาเลยครับตรงเลย พุ่งเลยพุ่งเลย เบี่ยงขวาเบี่ยงขวาแหละ ได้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 แน่นแน่นแน่น โอเค ได้อยู่ครับได้อยู่ ไปถ้ายาวได้ยาวไปเลย ค่อยๆมาก็ได้ครับค่อยๆมาผมได้ดูก่อน พอ เอานี่ก็ได้นี่ก็ได้ เดี๋ยวจมเดี๋ยวจม เดี๋ยวจมเลยยุ่งเลย จะจมไหม ไม่ได้นะ
จมจะเป็นเรื่องยุ่งเลย
ครับครับ 11 ตันแหมบอกไม่คุยกับจ่าไม่คุยกับจ่า แหมผมหมั่นไส้มากเลย <laughs> เดี๋ยวจะเผาถ่านให้ดูผมไม่ขาย
เจ้านายนั่นแหละมันบ้า
โอ้ยตายตายไอ้ราค้าขายเราก็
ชอบดึงนะ
ไม้สวยเนี่ยดูดิหน้า10 กว่า มี10 กว่าเนี่ยนะ ไม่สนนะผมเผาอย่างเดียว แปรรูปเผาเลย พูดไม่เข้าหู เล่นนะใครไม่เล่น เอาเลยดำเลยครับท่านรองดำเลย ดำเลยครับดำเลยนี่นะครับดำเลย <laughs> เล่นนะใครไม่เล่นไม่จะไม่ต้องลงแล้วครับลงไม้ลงแม่งลงนี้แหละ ลงแม่งธรณีนี่แหละเอา จัดมา เออ แก้ว ไม้ยางพาราครับ นี่ครับ เผาอย่างเดียว ถ้ามันปล่อยแห้งถ้ามันไม่ดำถ้ามันไม่เสียนะเขาแปรรูปได้เลยเนี่ย ไม่เป็นไร โอ้โหโอ้โห นี่ครับมีแต่ไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ โอ้โห ยางยังไหลอยู่เลยนี่ เล่นกับใครไม่เล่น นี่แหละ ท่านรอง พี่จ่าเทแล้วนะพี่ท่านรอง <laughs> พี่จ่าไม่กล้าคุยกับท่านรองหรอก พี่จ่ามันกระจอก เนี่ยลานไม้พี่จ่าโอ้ยจะได้มืด แหม เวลาคนดูถูกนี่สุดยอดไม่หมดครับไม่หมดอีกหน่อย อีกหน่อยนึง โอ้โหนี่ถ้ารถไม่ติดนะครับเข้าไปลึกนู่นเลย กลัวรถติดครับ โอ้แมงเม่า โอ้โหพี่น้อง แมงเม่า โอ้โห เดี๋ยวพรุ่งนี้ไฟต่อเสร็จก่อนครับพรุ่งนี้จะมาล่อแมงกีชอน โอ้โหโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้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 ย เฮ้ย โอ้โอเครู้เรื่อง